เห็นไหมแม่เห็นไหม
สบายดีอ่ะรถไถนารถไถนาเบิ่งดูเฮ็ดดีๆเลยเฮ็ดใหม่เลย รถก็ สบายสบายดีไว้ไว้สบายดีพี่น้อง อยู่ไห่อยู่หน้าคือเก่ามื้อนี้กะ สบายดีไหม ไม่เอ้ยไม่ เบิ่ง บักน้อยๆไปเก็บรถอีห้างเขาอะ สบายดีพี่น้อง เอามาให้มาหน้าเนาะมื้อนี้กะ ให้มาหน้าเห็ดหัว ขนเพื่องเข้าไปสวนกล้วยเนาะ เห็ดหัว เห็ดหัวสวนกล้วย แล้วปั่นเข่าเลยเนาะพี่น้องเนาะแล้วปั่นเข่าแล้วก็ค้นเพื่องเข้าไปหัน มาให้มาหน้านี่ มากับลูกชายนี่ ไม้แมนนี่ แมนเอ้ยไม้เอ้ย เก้ยหัวกระบมีแขวนี่ ไม้เอ้ยไม้ ไม้ไม้ไม้ ไม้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  อะไรจะเห็ดน้อง สบายดีไว้ สบายดี เพิ่นมาตีหมู
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหมวะ รถเพิ่นดอนไปฮอดพู